อย่างจุฬาศิริราชรามาเนี่ยจะขึ้นชื่อเลยว่าเป็น medical school เหมือน Harvard เหมือน Hopkins ก็คือภารกิจครึ่งหนึ่งของอาจารย์อ่ะจะต้องสอนและทำวิจัย และก็ต้องตรวจคนไข้ด้วย นะคะซึ่งความโหดความหนักของโรงเรียนแพทย์เอาบอกตรงเลยนะ staff โรงเรียนแพทย์เนี่ย หนึ่ง โอกาสก้าวหน้าสูงมากเพราะน้องจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในวงการใน field ของน้อง นะเพราะฉะนั้นหนึ่งโอกาสก้าวหน้าสูงมากมีชื่อเสียงระดับประเทศแน่นอนนะคะแต่แลกมากับงานหนัก เพราะต้องสอนด้วย ทำวิจัยด้วย นะคะและยังต้องสอบตรวจคนไข้ของโรงพยาบาลอีกนะคะและที่โหดที่สุดก็คือยุคนี้โรงเรียนแพทย์ส่วนใหญ่อยู่นอกระบบ เพราะฉะนั้นน้องจะเป็นลูกจ้างของรัฐ ไม่ใช่ข้าราชการเหมือนหมอในโรงพยาบาลแล้วนะ อย่างพวกพี่ตอนพวกพี่อยู่โรงพยาบาลรัฐบาลอ่ะผู้เป็นข้าราชการมีบำนาญมีสวัสดิการให้ลูกให้พ่อแม่ค่ารักษาพยาบาลใช่ไหม แต่ถ้าน้องอยู่โรงเรียนแพทย์ น้องจะต้องแลกมากับการที่น้องไม่ได้เป็นข้าราชการเพราะฉะนั้นน้องจะเบิกค่ารักษาเฉพาะประกันสังคม และประกันสังคมก็จะถูกบล็อกเฉพาะ ตัวน้องเอง และโรงพยาบาลที่น้องตรวจ น้องไปเดินตรวจน้องไปหาโรงพยาบาลอื่นน้องเบิกไม่ได้นะแพทย์อาจารย์โรงเรียนแพทย์สวัสดิการไม่ดีและที่หนักที่สุดคือ เงินเดือนน้อยค่ะน้องฟังฮะใช่โรงเรียนแพทย์เนี่ยเป็นเพราะใครๆก็อยากเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์ใช่ไหมก็จะจ่ายเงินเดือนน้อย อาจารย์โรงเรียนแพทย์อยู่รอดยังไงก็ต้องแอบเจียดเวลาลูก ไปทำเอกชนแต่โอเค ด้วยความเป็นโรงเรียนแพทย์ rate ที่เอกชนจ่ายก็จะจ่ายแบบพิเศษเป็นโรงพยาบาลเอกชนระดับ ซุปเปอร์ เช่นบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลกรุงเทพวิชัยยุทธพระรามเก้าเขาก็จ่ายแบบ จ่ายเยอะต้องยอมว่าจ่ายเยอะจ่ายเยอะ BNH อย่างเงี้ยก็จะจ่ายเยอะแต่น้องก็ต้องเจียดเวลาไปทำถ้าไม่เจียดเวลาไปทำก็ต้องอะไรฮะ บ้านรวย <laughs> บ้านรวยก็ไม่ต้องทำไงบ้านรวยก็คือบ้านรวยแม่มีปันผลหุ้นปีละ60 ล้านเงี้ยน้องก็ไม่ต้องไปทำได้ปันผลหุ้นจากตลาดทรัพย์60 ล้านต่อปีน้องก็ตรวจคนไข้โรงพยาบาลรัฐฉ่ำๆแล้วก็กลับบ้านนอนอย่างเงี้ยก็ได้บ้านรวยก็แก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นสตาฟโรงเรียนแพทย์มันก็จะหนัก มีเกียรติเก่ง แต่เหนื่อยสุดในความเห็นพี่นะเหนื่อยสุดเลยนะแล้วเครียดมากถามว่าความเครียดเนี่ย เยอะสุดอยู่แล้วอยู่โรงเรียนแพทย์ นะอยู่โรงเรียนแพทย์เครียดมากแต่ก็จะมีสวัสดิการดีหลายอย่างนะอย่างถ้าน้องอยู่โรงพยาบาลจุฬาเงี้ยน้องก็เอาลูกเข้าสาธิตจุฬาได้โดยไม่ต้องสอบ ไม่ต้องทำอะไรเลยคือลูกเราก็เข้าสาธิตจุฬาได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นข้อดีแต่ว่า เครียดอะต้องคนที่มีความอดทนสูงต้องมีคนที่ความชอบอะ นะโรงเรียนแพทย์ประมาณนี้นะ